Hi คุณกุม Happy New Year จ้า แม่มัสลามาแล้วค่ะ EP 33 ลัคนาราศีกุมนะ คุณกุมนะคะ ผู้ที่เกิด 20 มกราถึง 18 กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม ที่มีคนคุย ดูดูอยู่ In relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว ในช่วงลูปต้นศักราช 2021 กันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคนที่มีคนคุย ที่ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วกันดีกว่าสำหรับกุมมี่นะจ๊ะว่าจะเป็นจะไดพ่องนะจ๊ะ ใบแรก 4 ถ้วย มีคนเข้ามาขายขนมจีบกุมมี่เหรอ ใครเอ่ย เช็คต่อ ตื่นเต้นแทนกุมมี่จุง อุ๊ปส์ เด็ด คุณกุมหลาย ๆ คนที่เพิ่งจะเลิกกับใครบางคนมา อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแบบกระทันหันเลย เลิกปุ๊บต่อคิวปั๊บก็มีความเป็นไปได้นะคะ เช็คต่อ King of Swords หรือ มีใครบางคนโดนจับได้ว่า แอบไปบริหารเสน่ห์แล้วไม่ยอมรับนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันอย่างหนัก ถึงขั้นอาจจะเลิกราก็ได้นะคะ หรือบล็อกก็ได้8ไม้เท้านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานของชาวกุมน่าจะเหมือนก็จะให้อภัยไม่ได้เลยอะกับคนคนนี้คงจะไปเจออะไรที่แบบจุกใต้ตำต่อ แล้วก็มีการหักดิบแบบกระทันหันด้วยความเด็ดขาดหนึ่งดาบนะคะ พลังงานของกุมมี่ประมาณนี้เลยอะบล็อกเข้าไปอีกนะ7ไม้เท้า อุ๊ปส์ใบนี้8ถ้วย หันหลัง บล็อก หันหลัง จบ เท เด็ดขาด พลังงานเด็ดขาด เวอร์วังอลังการมาก คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ กุมมี่ เช็คต่อ Queen of Staff ใบแรก ขอเปิดต่ออีก2ใบ Illusion คุณเจอคนที่แบบ เขาเรียกสร้างภาพอะโลกสองใบอะ Ten of Cups เผลอๆนะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเลย นะคะ หรือในทางกลับกันคุณกุมอะแต่งงานกับคนคนนี้แล้วแล้วคนคนนี้แทงข้างหลังคุณ ซึ่งเป็นคนที่คุณอาจจะใช้ชีวิตร่วมกับเขามาสร้างครอบครัวร่วมกับเขามานะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดมากๆแสดงว่าอะไรมันเจ็บจนจุก เจ็บจุกจุกนะจ๊ะเอาล่ะ ขยายพลังงานให้กุมมี่ต่อ จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงลูปครึ่งแรกรับศักราชใหม่ 2021 กับคนที่มีคนคุยนะ Codependency บล็อกเทหันหลังหักดิก ทั้งที่ยังรักนะ ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ นะถูกต้องแต่เศร้าใจ attraction เช็คต่อทั้งที่แบบ คือแบบทุกอย่างมันดูเหมือนดีอะแต่จริงๆแล้วพอไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้ว ถึงขั้นว่าจะต้องบล็อกเลยนะคะ soulmate คุณเคยคิดว่าเขาเป็นคนที่เป็น soulmate เคยคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยเคยคบกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง และไม่สามารถที่จะให้อภัยได้เพราะทุกสิ่งอย่างมัน มาถึงจุดที่รักมากจนให้อภัยไม่ได้ แม่มดต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะเอาล่ะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ ถ้าคุณกุมอยากรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่เขามีพลังงานแบบนี้เขาจะกลับมาไหมเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้หรือชาวส่องที่ ถูกชาวกุมบล็อกหรือคุณบล็อกเข้าไปนะอยากรู้ด้านมืดของเขานะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นแล้วติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID ที่ไม่ต้องมี A วงกลมด้านหน้านะคะเราจะได้มาเช็คพลังงานด้านมืดกันหรือโทรหาแม่มดในไลฟ์สดวัน พฤหัสที่ 7 มกราคม 2 ทุ่มตรงก็ได้นะคะเพื่อจะเช็คพลังงานด้านมืดของคนคนนี้นะจ๊ะ ทั้งทางเพจโมซาร่าแล้วก็ทางช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณสำหรับ 85,000 Subscribe ในช่อง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 8,700 คนที่ตามในเพจ ขอบคุณรีวิวตลอด ปี 2020 นะจ๊ะ ที่เขียนให้แม่มดเวอร์วังอลังการแม่นวัวตายควายล้มมากๆ หลายร้อยรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดูนะจ๊ะ ได้จากไพ่สำรับนี้แหละนะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ คุณกุมทนกับอะไรที่มันเป็นแบบรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามรักซ้อนซ่อนเงื่อนไม่ได้หรือทนมาระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะ move อยากจะกลับมา ให้อภัยตัวเองแล้วกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วมีการคุยมีการเถียงมีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วมีการจบนะคะในทางกลับกัน อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนก็ได้ที่ทำให้คุณกุมลำบากใจมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกับเขามานะคะนี่คือพลังงานของกุมมี่ที่มีคนคุยดูอยู่ relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วยังไงแม่มดซาร่าขออวยพรให้ปีนี้เป็นปีแห่งความเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะจ๊ะ เราเจอกันวันที่ 7 มกราคมไลฟ์สดจ้ากุมมี่ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมที่โสดนะ ชาวกุมที่โสดนะคะชาวลัคนาราศีกุม ผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ Happy New Year and Happy Birthday นะจ๊ะกำลังจะมาถึงเลยนะสำหรับชาวกุมที่โสด ใบแรกนะคะ จะเป็นพลังงานของชาวกุมที่โสดใบแรก 9 ดาบ เครียด สอดคล้องกับพลังงานของ 4 ไม้เท้า คุณอาจจะเครียดเพราะใครบางคนที่เช่นไปดีลกับคนที่ อยู่ๆกลายเป็นว่าเรากลายเป็นมือที่3 8 ดาบเครียดจริง มืด8ด้านเลยนะจ๊ะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะจ๊ะ6 ถ้วยมีการกลับมาของใครบางคนที่มีพลังงานแบบเนี้ยนะประการแรกคนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกับเขานะประการที่2คนที่มีครอบครัวแล้วแล้วยังมีอยู่ แล้วคุณหันหลังมานะคะ1 เหรียญ ในกรณีนี้น่าจะเป็นการ คุยหรือเจรจาในเรื่องของ ค่าเลี้ยงดู หนี้สินทรัพย์สิน การเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ที่ไม่สามารถจะลาออกกันได้ หรือ คนที่มีพลังงานของการมีครอบครัวแล้วแต่ยังต้องเจอกันด้วยงานอยู่ด้วยธุรกิจอยู่แล้ว มีการถกเถียงกันมีการไฟกันด้วยคำพูดนะคะ คุณ ยังหาจุดลงตัวกับเขาไม่ได้นะคนคนนี้ เดี๋ยวแม่มดซาร่าขอเช็ค ขอขยายพลังงานต่อให้ชาวกุมที่โสด คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่ Queen of Arrows คุณค่อนข้างจะเด็ดขาดกับคนคนนี้พอสมควรนะคือมันไปต่อไม่ไหวจริงๆ King of Arrows คุณกับเขามีปากเสียงกันแน่นอน Love คือ มันรักอะแต่ว่ามันมีการทรยศของใครบางคน มีการไม่ซื่อสัตย์ มีการปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นของใครบางคน ขอขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ต่อ Love yourself first จักรวาลบอกให้คุณรักตัวเองนะ เหมือนจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ Children พลังงานของคนที่มีความเป็นเด็ก คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ คนที่ไม่รักษาสัจจวาจา คนที่ชอบโกหก ทรยศ You deserve love คุณคู่ควรกับความรักที่ดีๆ จักรวาลบอกงี้นะ เพราะฉะนั้น คุณดีพอและพอดี แต่คนนี้อาจจะยังไม่ดีพอและพอดี กับกุมมี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นควรจะ move on หรือเปล่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ขอบคุณสำหรับ 85,000 subscribe ที่ตามแม่มดอยู่ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ ขอบคุณสำหรับ 8,700 คนที่ตามในเพจนะคะ ขอบคุณหลายร้อยรีวิว แม่นวัวตายควายล้มในเพจในปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้นะ ไม่ว่าคุณกุมดีลกับคนที่มีพลังงานแบบนี้อยู่ หรือชาวสองที่ดีลกับชาวกุมที่มีพลังงานแบบนี้อยู่นะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น ติดต่อผ่านเพจโมซาร่าใน inbox หรือ add ไลน์มาตาม ID นี้นะจ๊ะ เราจะได้มาดูพลังงานด้านมืดของเขากัน มันจะต้องตรงกับความจริงเสมอ พลังงานไม่เคยโกหก โอเค เอาล่ะ หรือจะโทรถามแม่มดในเมาส์มอยกับแม่มดSARAHในไลฟ์สด EP 5 แล้วนะจ๊ะ ทางช่อง YouTube แม่มดSARAHหรือทางเพจแม่มดSARAHโทรมาหาตัวเป็นๆในไลฟ์เลยก็ได้นะคะ แม่มดจะขอเช็คพลังงานด้วยไพ่สำรับครูบาอาจารย์ของแม่นะ ที่ทำให้แม่ได้รีวิวแม่นวัวตายควายล้มว่า คนคนนี้เขาอะไรยังไงนะ เขาเป็นพลังงานของความเป็นเด็กอยู่ด้วยแล้วสนุกจริง แต่ ไม่มีความรับผิดชอบนะ ในแง่ของ ไม่สามารถจะเป็นคู่ชีวิตได้นะคะ เป็นแฟนได้แต่เป็นผู้นำครอบครัวไม่ได้ เป็นคู่ชีวิตไม่ได้ นี่คือข้อเสียของคนคนนี้นะจ๊ะ ถ้าทางจักรวาลจะไม่สนับสนุนกุมมี่ซะแล้วสินะจ๊ะ ยังไงขอให้ปี 2021 นี้เป็นปีที่ปังปังปังเฮงเฮงเฮงของกุมมี่นะ และขอให้ได้เจอคนดีๆ ที่ศีลเสมอ คู่บารมี คู่บุญ แล้วเราเจอกันในไลฟ์วันที่ 7 มกราคม 2 ทุ่มตรงทางเพจโมสราหรือ YouTube ก็ได้จ้า See you!